ถ้าคุณได้โจทย์มาบอกว่า เฮ้ย ช่วยวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในทางธุรกิจในบริษัทเราสิ เพื่อที่จะเอาไปวางกลยุทธ์ในการซื้อเพื่อให้ตอบโจทย์ในการทำกำไรให้บริษัท หรือตอบโจทย์ในเรื่องการเซิร์ฟของให้ทัน จะได้ไม่พลาด เรื่องส่งมอบให้กับลูกค้า ไม่ยากนะ อย่าพึ่งเครียดในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ดีซะอีกเป็นการท้าทายตัวเอง ให้คุณมานั่งดูก่อนว่าบริษัทเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนของตลาดวะ เราอยู่ตำแหน่งไหน เป็นระดับล่างระดับกลางระดับบนสินค้าเราเป็น mass ใช่ไหม สินค้าบริษัทนะเป็น mass ใช่ไหม หรือว่ามัน make to order คุณต้องรู้ในสถานการณ์แบบนี้ พอรู้เสร็จ คุณจะได้วางแผนซื้อได้ เหมือนอย่างบริษัทสร้างบ้าน เขาก็มีแต่ละแบรนด์ใช่ปะแล้วแต่ละแบรนด์ บางคนที่เขารู้เขาจะรู้เลยว่าแบรนด์เนี้ยตลาดล่าง แบรนด์เนี้ยตลาดกลาง แบรนด์เนี้ยตลาดบน ซึ่งราคาบ้านนั่นแหละ มันจะบอกเกรดบอกระดับได้ อ่ะพอเป็นแบบนี้เสร็จใช่ปะรู้แล้วเราอยู่ตลาดบนเว้ยเฮ้ย พอตลาดบน ที่จะมาวางกลยุทธ์ในการซื้อได้ มันก็ต้องเอาของที่คุณภาพดี จะมาลด cost ใช้วัสดุกะโหลกกะลาก็ไม่ได้ ครูอาจจะพูดแบบ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ครูอยากให้คุณเข้าใจในสิ่งที่ครูพูดจริงๆ พอเป็นแบบนี้เสร็จใช่ปะ การที่คุณจะวางแผนซื้อ คุณก็ต้องมาถอด BOM หรือถอด บี โอ คิว ของตัวสินค้าที่คุณผลิตขายออกมาก่อน เอามาให้เห็น พอเห็นคุณก็จะรู้ว่าไอ้อันไหนวะที่มันเป็น raw mat หลักที่มันซื้อเยอะอะเหมือนตอนนั้นครูอยู่บริษัทผลิตรองเท้าหนังโคฟอก ผลิตรองเท้าแบรนด์เอ็กโคครูอยู่โรงฟอกย้อม ฟอกย้อมหนังให้มันเป็นสีนู่นนี่นั้น แล้วเพื่อที่จะส่งโรงรองเท้าให้เขาผลิตขึ้นรูปใช่ปะ ครูอยู่ใน ธุรกิจ สร้างผลิตรองเท้า สร้างผลิตรองเท้า มันใช้หนังโคฟอกใช่ปะ ดังนั้นไอ้หนังโคฟอกเนี่ยเป็น number one เป็น main material แล้วก็เคมีอีกอย่างที่รองลงมาจากหนังโคฟอก เนี่ยคุณต้องรู้ตัวเองคุณต้องจัดอย่างเงี้ยออกมาก่อน รู้จากส่วนผสมที่มันใช้เยอะใช้น้อยนั่นแหละ มันจะรู้จากตรงนั้น หรือคุณจะเอารายงานประวัติการซื้อมาดูยอดซื้อแต่ละปี มันก็จะเห็น แต่ว่าถ้าชัดเจนก็คือแตก BOM แตก บี โอ คิว ที่ครูบอก แล้วก็ดูส่วนผสมของมันอันไหนใช้เยอะใช้น้อย อันที่ใช้เยอะนั่นแหละ คุณควรจะเอามาทำกลยุทธ์ในการซื้อ ทำกลยุทธ์ในการซื้อทำไง ถ้ามันซื้อเยอะๆใช่ป่ะในบริษัทคุณ คุณก็ต้องสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เจ้าที่มันขายสินค้าพวกนี้โดยเฉพาะถึงแหล่งผลิตเลย อย่าไปเอาพวก trading อะไรเลยนะ เพราะว่า มันจะราคาต่างกันกับที่คุณซื้อตรงกับผู้ผลิต เพราะว่าคุณซื้อเยอะไงไม่ได้ซื้อน้อย เพราะบริษัทคุณมันใหญ่มาก เพราะมันสร้างสินค้าพวกนี้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณต้องหาซัพพลายเออร์ให้ถูกคู่ แล้วการหาซัพพลายเออร์ให้ถูกคู่ยังไง คุณก็ต้องมาดูว่าการซื้อแต่ละปีของคุณกับซัพพลายเออร์เจ้านั้นอ่ะ คุณซื้อเขาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ไปดูรายได้หลักเขาในงบการเงินเขาซะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณซื้อเขาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทนั้นสานสัมพันธ์เขาโอเคเลย เขาจะร่วมพูดคุยกับคุณอย่างมาก เขาจะ take care คุณอย่างดี เพราะคุณเป็นลูกค้าเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยคุณต้องหาซัพพลายเออร์เจ้าพวกนี้ให้เจอเนาะ เนี่ยพอเวลามาถึงการวางกลยุทธ์ซื้อใช่ปะ คุณอาจจะรวบรวมออเดอร์แล้วคุยกับซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะมีผลิตอันเนี้ยต่อเนื่องนะ ฉันได้ออเดอร์เท่านู้นเท่านี้มา แล้วฉันอยากทำราคาทำ price agreement กับเธอก็ได้ คือ เรายังไม่ต้องผูกมัดตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะทำ fix contract สัญญาซื้อขายเลยเป็นปีเลย ยังไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าออเดอร์คุณจะมีมาทั้งปี คุณแค่เอาซัพพลายเออร์มาคุยไว้ เฮ้ยทำ price agreement กันหน่อยไหม แต่ว่าก็ยืดหยุ่นได้ มันมันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณเขาเรียกไง อยากจะให้ราคามันคงที่คุณก็ไม่ต้องยืดหยุ่น คุณก็บอกฉัน fix ราคาไปเลย หนึ่งปีทำ price agreement ถ้าราคามันขึ้นเธออย่ามาขึ้นฉัน แต่ถ้าราคาลง ฉันก็จะไม่ปรับอะไรทั้งสิ้น ฉันจะยืนราคาเนี้ยไปตลอด มันก็ต้องแฟร์ๆแบบนี้ เราอย่า คิดแต่ได้อย่างเดียว มันจะคบกันไม่นาน อ่ะเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากผูกมัด คุณก็คุยแบบเนี้ย ก็คุยกับเขา สานสัมพันธ์กับเขา ซัพพลายเออร์เขาอยากจะ มีลูกค้าประจำประจำอยู่แล้ว แต่จับให้มันถูกคู่เนาะ อันนี้เป็นวิธีที่คุณจะใช้วางกลยุทธ์ได้ ไอ้เรื่องคุณเฮ้ยฉันกลัวความเสี่ยงจะ balance ซัพพลายเออร์นู่นนี่นะ มันก็ย่อมได้ อันนี้คือการวางแผนของคุณ ครูถึงบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการแล้ว คุณต้องเข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง คุณจะเข้าใจในเรื่องการบริหารงานพวกนี้ทะลุปุโป่งเลย อ่ะ อันนี้ครูมาบอกคุณว่าถ้าคุณเจอเคสแบบนี้ให้คุณวิเคราะห์ตามที่ครูบอกมันช่วยคุณได้แล้ว ยังไงก็เรียนรู้เนาะ เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตเหนือสิ่งอื่นใดดูแลสุขภาพเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ